สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดือนมีเมนูนมโอวัลตินมาฝากค่ะ เป็นโอวัลตินเย็นนะคะ กับโอวัลตินปั่นภูเขาไฟค่ะ น่าทานด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่ใช้กันค่ะเริ่มจากผงโอวัลตินนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ สองช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ สองช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนใช้ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือประมาณหนึ่งออนซ์นะคะ ใช้ไม่เยอะนะคะ โอวัลตินของเราจะได้เข้มข้นค่ะ คนผงโอวัลตินให้ละลายก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยใส่นมส่วนอื่นๆนะคะใส่นมข้นจืดค่ะ ใช้ที่สองออนซ์นะคะ นมเมจิค่ะ หนึ่งออนซ์พอค่ะ นมข้นหวานนะคะ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้ใช้หวานไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวของผงโอวัลตินค่ะ มีรสความหวานอยู่แล้วนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ แล้วก็ท็อปด้วยฟองนมนุ่มๆค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ ตามด้วยนมโอวัลตินนะคะ ที่เราทำไว้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เป็นแบบเข้มข้นเลยนะคะ ท็อปด้านบนด้วยฟองนมค่ะขอตกแต่งเป็นซอสช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอวัลตินเย็นของเรานะคะ มาทำเมนูโอวัลตินปั่นกันค่ะ เริ่มจากนี่นะคะ ใช้ผงโอวัลตินนะคะ ที่ สี่ ช้อนโต๊ะถึง ห้า ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ นมข้นจืดนะคะ หนึ่ง ออนค่ะ นมเมจินะคะ หนึ่ง ออนค่ะ นมข้นหวานนะคะ หนึ่งจุดห้า ออนค่ะ เอ่อ การทำโอวัลตินปั่นนะคะ เดือนจะไม่ผสมน้ำร้อนแล้วนะคะ ก็คือเทผงโอวัลตินลงในโถปั่นได้เลยค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำร้อนนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ เพราะว่าปั่นเนี่ยน้ำแข็งมันจะเยอะ น้ำมันจะเยอะอยู่แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใครชอบเข้มๆก็ห้าช้อนได้เลยค่ะนมข้นจืดหนึ่งออนค่ะ นมเมจิค่ะ หนึ่งออน นมข้นหวาน หนึ่งจุดห้า ค่ะ เทใส่ลงในโถปั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โอวัลตินของเราก็จะเนื้อแบบหนืดๆอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม ฟูๆนุ่มๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่แก้วกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอวัลตินปั่นของเรานะคะ เดี๋ยวเดือนจะโรยผงโอวัลตินค่ะ ด้านบนเลยค่ะ นี่โรยไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่โอวัลตินปั่นของเราได้แล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ